สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในวันหยุดแบบนี้ค่ะนะคะ แอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นของเลขแปดทิศพิชิตความจนนะคะ ที่ เอฟ ซี ถามหามาเนาะ แล้วก็ยังมีของบอกลาภนะคะ แล้วแต่ดวง บ้านไผ่เมืองพลนะคะ ลาภผลพูนทวี ดอเด็กชนสอง แม่ทำเนียนนะคะ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูสิบเลขเด็ดเลขดังนะคะ ของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่กันก่อนเลย แนวทางงวดนี้ค่ะ ของเขาจะให้สองแปด หกเก้า แปดเก้า เก้าห้า สองสี่ สองหก หนึ่งสอง เจ็ดหก หนึ่งศูนย์ แล้วก็เจ็ดสองนะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเลขมงคลต่างๆในบ้านเมืองของเรานะคะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ได้นะคะ บางตัวก็อาจจะค่อนข้างอั้นด้วยเนาะ แอดก็ขอบคุณแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแล้วแต่ดวงนะคะ แอดต้อยบ้านนาเนาะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาค่ะ ระบุพิกัดเลขบนมา เจ็ดศูนย์ แต่ไปออกเลขล่างนั่นเองนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ แอดนำมาฝากกันแล้ว เลขเด่นบนของเขาค่ะ ให้เลขห้ากับเลขศูนย์ เจาะเลขสามตัวจะมี เก้าสี่เจ็ด สองเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์สาม แล้วก็หกหนึ่งสี่ สองตัวก็จะมี เก้าหก สี่เจ็ด ศูนย์ห้า สองหก สามห้า สามหก แปดหนึ่ง หนึ่งสี่ แล้วก็สามสองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ยังจะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปเก็บไว้ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแนวทางเลขล่างแล้วจะหามาแบ่งปันกันให้ต่อนะเนาะ ก็ขอบคุณของแล้วแต่ดวงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของลาภผลพูนทวี แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสอง เลขหก แล้วก็เลขแปด เจาะเลขสองตัวจะมีสองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด แปดศูนย์ แปดสาม แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ ส่วนผลงานงวดที่ผ่านมาของเขาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์ภูมิ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขหนึ่ง เจาะเลขสามตัวจะมีหนึ่งสี่เจ็ด สองตัวจะมีสี่เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด แล้วก็สองเจ็ดนะคะ ตัวเลขไม่เยอะเลยสำหรับอาจารย์ภูมิเนาะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไว้ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่าน แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ภูมิด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเสือตกถังพลังเงินดีนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขหนึ่ง เลขรองคือเลขเจ็ด เจาะเลขสามตัวค่ะ จะมีเจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งห้า หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเก้า สี่เจ็ดสาม สี่เก้าสาม สี่เก้าห้า สี่เก้าเจ็ด สองตัวก็จะมีหนึ่งสาม เก้าห้า หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเก้า สามหนึ่ง เจ็ดสาม เก้าสาม หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง เก้าเจ็ด แล้วก็สามเจ็ดนะคะ ก็บางตัวของเขาก็เป็นตัวกลับนั่นเองเนาะ ส่วนระวังเลขเบิ้ลเลขหาบค่ะ จะมีเจ็ดหนึ่งหนึ่ง สี่สามสาม หนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ ใครชื่นชอบผลงานของพี่เสือของเราอยู่แอดก็นำมาฝากกันแล้วเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเสือตกถังพลังเงินดีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของเลขแปดทิศพิชิตความจนที่ เอฟ ซี ถามหามาเนาะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ เขาให้ห้าสองมาสลากออกสองห้าเลขบนนะคะ สถิติก็ค่อนข้างเดินดีอยู่เหมือนกันเนาะ งวดนี้เรามาลุ้นกันต่อเลยว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม เลขเด่นของเขาค่ะให้เลขสามกับเลขแปด ตัวเจาะก็จะมีสามศูนย์ แปดศูนย์ สามหนึ่ง แปดหนึ่ง สามสอง แปดสอง สามสี่ แปดสี่ สามห้า แปดห้า สามหก แปดหก สามเจ็ด แปดเจ็ด สามเก้า แปดเก้า นะคะ ก็อย่าลืมแคปเก็บเป็นข้อมูลกันไว้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบเนาะแอดก็นำข้อมูลดีๆมาแบ่งปันกันให้แล้ว ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากเลขแปดทิศพิชิตความจนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของแอดมหาเฮงนะคะก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสี่คู่ชุดบนก็เข้าไปสำหรับเลขห้าสองนะคะก็คือออกตัวกลับนั่นเอง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะนะคะของแอดมหาเฮงให้มาห้าคู่ชุดก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เน้นไปที่เลขเจ็ดนะคะแล้วก็ระวังเลขเบิ้ลคือเจ็ดเจ็ดเนาะ ใครที่ชื่นชอบอยู่ก็ลองแคปเก็บไว้ได้ตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ยังจะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณของแอดมหาเฮงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของบอกลาภนะคะอันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเขาให้ศูนย์เจ็ดมาก็ไปออกเลขล่างคือเจ็ดศูนย์นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อเลยค่ะคู่รวยเจาะเลขสามตัวของเขาจะให้ศูนย์ห้าแปด สองสี่แปด สามหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้า สองตัวก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า แปดหนึ่ง แปดสาม แปดแปด เจ็ดสอง เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีสี่เหลี่ยมตีตารางอยู่นั่นเองนะคะสำหรับบอกลาภเนาะก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ยังจะเข้าดีเดินดีต่อไหม ยังไงลองเอาไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะอาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากบอกลาภด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของบ้านไผ่เมืองพลผลงานแนวทางงวดนี้ค่ะเจาะเลขสองตัวกับแปดคู่ชุดก็จะให้หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งสาม สองสาม หนึ่งสี่ สองสี่ หนึ่งเก้า สองเก้านะคะ ส่วนผลงานงวดที่ผ่านมาของเขาก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะสำหรับบ้านไผ่เมืองพล เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่าน แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากบ้านไผ่เมืองพลด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของดอเด็กชนสอง แนวทางงวดนี้เจาะเลขสามตัวจะให้ ห้าหกแปด แล้วก็ศูนย์สามหนึ่งนะคะ สองตัวพิกัดบนล่างก็คือ หกแปด ห้าแปด ศูนย์สาม แล้วก็หนึ่งสามนะคะ ตัวเลขไม่เยอะเลยสำหรับดอเด็กชนสองเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นของกูยเซราะกราว แนวทางงวดนี้เลขสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนนะคะ ก็จะมี เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่เก้า เก้าสี่ ศูนย์ อ่า สี่หกเก้า เก้าหก สองสามเก้า เก้าสาม เก้าสองศูนย์ ศูนย์สอง เก้าสองหนึ่ง หนึ่งสอง ศูนย์ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า ศูนย์เก้าห้า ห้าเก้า สี่หกศูนย์ แล้วก็สองสี่เจ็ดนะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างแอดยังไม่เจอเนาะ เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะรีบนำมาแบ่งปันกันให้เลย แอดก็ขอบคุณแนวทางข้อมูลดีๆจากกูยเซราะกราวด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ก็ต้องการหาข้อมูลสำนักไหนเราก็เมนพูดคุยกันใต้คลิปได้เดี๋ยวแอดจะหามาแบ่งปันกันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ